สวัสดีครับจรัญ service นะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวการซ่อมเครื่องซักผ้ายี่ห้อ Toshiba นะครับ รุ่น AW-9760St นะครับ อาการที่เสียบ่อยในเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็คือไม่ปล่อยน้ำทิ้งหรือไม่เดนน้ำนั่นเองนะครับ ไม่ปั่นแห้ง มีเสียงดังผิดปกติอยู่ใต้เครื่องนะครับ ลักษณะทั้ง 3 อาการนะครับ จริงๆแล้วเป็นตัวเสียตัวเดียวกันนะครับ ก็คือคอยดึงวาล์วนั่นเองนะครับ บางทีเสียอาจจะเดนน้ำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยมีเสียงดังรบกวนอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ตรงตำแหน่งนี้นะครับก็คือตัว เฟืองขับของมันน่าจะสึกไปแล้วนะครับ ก็ต้อง ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ บางครั้งมันก็เดนน้ำได้นะครับ แต่มีเสียงรบกวนนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเอาตัว คอยดึงวาล์วตัวที่ดีนะครับ มาสาธิตให้ดูนะครับ ในกรณีที่มันปกตินะครับ เวลา มันดึงวาล์วเรียบร้อยแล้วนะครับ พอถึงตำแหน่งที่มันล็อก มันก็จะเงียบนะครับ ไม่มีเสียงดังรบกวน ตรงนี้ถือว่าใช้ได้เป็นปกตินะครับ โอเค ขั้นตอนในการเปลี่ยนนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ มีแค่ 3 ขั้นตอนแค่นั้นเองนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะทำการถอดสายไฟก่อนนะครับ ในการถอดสายไฟเนี่ยไม่ยุ่งยากนะครับ ถอดได้เลย เวลาสวมใส่ก็ สวมใส่ได้เลยนะครับ ไม่จำกัดว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ ลำดับที่2นะครับ ถอดน็อตยึดมอเตอร์นะครับ ตรงตำแหน่งนี้ก็ถอดได้ตามสะดวกเลยนะครับ โอเค ต่อมาเป็นลำดับที่3นะครับ ก็คือถอดสายดึงวาล์วนั่นเองนะครับ เราต้องขยับตัวมอเตอร์ออกมานิดหน่อยนะครับ เพื่อสะดวกในการจับสาย ลวดดึงวาล์วนะครับ ถ้าเราดึงย้อนไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้มือดันๆให้สายลวดดึงวาล์วเนี่ย ให้หลุดจากร่องเก็บสายนะครับ หลังจากนั้นก็สังเกตดูว่าหมุดปลายสายดึงวาล์วเนี่ยมันตรงกับรู ที่หมุดที่มันดึงออกมาได้หรือเปล่านะครับ ถ้า ตรงแล้วเราก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ตรงปลายหมุดมันจะมีหมุดทองเหลืองอยู่นะครับ ตรงนี้ โอเค ในการใส่เข้าไปนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะกันเหมือนกันนะครับ เราก็จะใส่ตรงปลายหมุดนะครับ หย่อนลงไปตรงรูที่พลาสติกดึงวาล์วนะครับ หลังจากนั้นเราก็เก็บสาย ลวดดึงวาล์วเนี่ยเก็บให้เรียบร้อยนะครับ กดลงไปให้สนิทนะครับ มันจะเข้าร่องพอดีนะครับ แล้วก็ใช้น็อตยึด กลับไปเหมือนเดิมนะครับ ถ้าคอยดึงวาล์วเป็นปกตินะครับ สายคอยดึงวาล์วเนี่ยจะหย่อนนิดๆนะครับ ถ้าตึงเนี่ยแสดงว่าเราใส่ผิดปกตินะครับ เราต้องใส่ใหม่ให้มันหย่อนๆหน่อยนะครับ โอเค ในคลิปนี้ผมเองก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่มีความสนใจอยากจะทำการซ่อมเครื่องซักผ้าด้วยตนเองนะครับ อาการแบบนี้ก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ เพียงแต่มีคลิปแนะนำนิดหน่อยนะครับ ท่านก็สามารถทำการตรวจเช็คเปลี่ยนอะไหล่ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ โอเค อย่าลืมสนับสนุนสั่งซื้ออะไหล่ของช่างจรัญได้นะครับ ช่างจรัญก็การันตีคุณภาพด้วยช่องจรัญ service นะครับ โอเคครับ ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ชอบใจในเนื้อหาก็กดแชร์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่างจรัญด้วยนะครับ สวัสดีครับ